ด้วยลูกคำน้องเออปีพวงอาเมื่อเข้าเหือนเปือนนาหลอมปะโคความซ้อมที่ให้ที่นาก็ปาปีเฮานางอมปะทิ้งหอกโหอกไกตีซ้อมตับกุงอ่อนง่ายกว่าตัวเลี้ยง ด้วยรู้น้องเออก็เปิดปีเจ้าพานา นาวาสัจจาไปเมียวาอำจอสกันเตคำน้องเออนอปอเลปอว่าเตเกตด้วยห่างขานปีเฮาเตอับเตมีลูกเมียเตมันยาวาเกขาน้องอ่อนเปียนอความเปื้ออำได้มีข้าวเงินและตกปลาเลือนและเปื้อนมันห่างสางยามผ่านลุงนางเมีย คำน้องเออปีมังปองปอเลยยิบมาแทงมันพังวักปอกยาหาเลยเฮ็ดนาให้นาวัน ตาเสวาเงินสายเกอำดีสังที่ได้เอาข้ามือไหลวนานหบยา สู่นอหักนอ อารมณ์ ด้วยดูน้องอ่อนเปียน้องมังปองน้องเฮ็ดกินการสวนนอกเข้าผลสมัยให้นอฮัลโหลเข้าเปลี่ยนยาโหสมสุด นาปักนอสนักเมืองกวนคำนวณจึงความปอได้โคเถื่อนนาอำเหมือนเลี้ยงนางหางเราสังเศร้าที่น้ำเวียงอ่อนใจมวนสุดนานูนอ ตัวยาลูคำเออมังปอกตัวซอหอชาวาที่ซ้อมตัวเงาไม่พออยากตัวเอนาเมืองปีมาหวมมังปอกล้อมก็มอน้ำตาปีเฮากิ่งตก กิ่งตก หน้าอกก็ใสยอดยางอ่อนง่ายกุกสามการ ฮัลโหลน้องเออปอกในแต่คิดปวนเสลองอันตุกข้ามานายาวาปีก็จงได้มาหันเสเก็บชาน้องอ่อนปีที่ในสองได้มีก็เสียมขังอลัง ฮักนาง อ่อนยิงหวมพวน พอเนี่ยเขาก็ย้อนนาหลัดจัว อาสนุเล็กเอวลาก็เคเขาเป็นลุงเมกวนเปียง แดง อังเสียงกำโยคำเอเคยอดยางสั่งเมืองน้ำซ้อนตกปะไว้ หลัง เอนอ ด้วยลูกน้องอ่อนเปียนอนนึงยักนึงหางดีขีดสายที่ไหลป้อนสายยันขึ้นเมื่อนอฮัลโหลน้องก็เฮ็ดเป็นกำเคยย้อนจอเลียนเสียนเปลี่ยนเขียนสาใจตอนย้อนเก่าเราตัวเมื่อวันในคำน้องเออปีเธอกำถึกในก่อนนางอย่าสลัมน้อง คำว่าน้องเออปีเฮ็ดขอกำก็มาติดจึงปีเหนียวจึงปีเหนียวเกสะเกโอกังทกสะหือก็หือไหลที่ในคำเออเฮาก็หือยามทำอ่องเหมือนลืมลาน้องเออปีเหมือนลืม น้องเออน้องพี่ก็เตอันเกินถอยปล่อยกวนกำอ่อนอำเลืองอำเปิงเปลี่ยนเจ้าจับเจ้าเชียงจังน้องนานอลากะกอกกูซ้ำอำยันกุมยันหูเรียกนางห่างเราอ่อนตัวตุดต้อยน้อย
Sai
ไหว